มึงอยากโดนกูซี่หลากใช่ไหม มึงอยากโดนกูซี่หลากใช่ไหม
จะหมัดจะมวยจะควยอะไรก็เรื่องของมึงเควิน ได้เลิกฮีโร่ออกโรงจะสักหน้ามึงเย็ดแม่
Eu menino de papai é.
บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทาง
เสร็จกูแน่
Yeah, boy.
You didn't have to cut me off. Say that I could never, that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. No, you didn't have to stop so low. Have your friends collect your records and then change your number.
Oh my God!
CBDBD ดอบดอบ yeah yeah CBDBD ดอบดอบ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กันบ้างฮัลโหลกูนี่กูบอกว่ากูนี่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 
เย้ตึงว่ะตึงเย้ เย้ตึงว่ะไอ้เชี่ย ตึงเหมือนหนัง
ไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่
เริ่มฟังที่พบเป็นเอเลี่ยนประหลาดมันกลับให้เขาเดือดแรงกลับแรงที่จะ เกินคาดกลับทรงพลังยิ่งมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเกินเธอ ถ้าเธอ
ไม่ได้อยากจอดก่อนไว้ก่อน